ค่ะ เจ เค โน ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านใหม่วิวเขาเจ้าของขายเองค่ะ ยอมขายขาดทุนเลยด้วยนะคะ บ้านสวยมากค่ะ อยู่แถวท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ บ้าน เก้าสิบหก ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ลักษณะตามรูปเลยค่ะทุกท่าน สามห้องนอน สองห้องน้ำ วิวภูเขา อากาศดี บรรยากาศดี เงียบสงบ และเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท สามารถต่อรองได้ค่ะ เจ้าของต้องตัดใจขายเพราะว่าต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ บ้านใหม่ บ้านวิวเขา บ้านจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมมีของแถมให้ด้วย แถมแอร์ห้าตัว รั้วรอบบ้าน สนามหญ้า ต้นไม้สวน แปลงพืชผักนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ราคาคุ้มค่า ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ สนใจแปลงนี้ติดต่อนัดชมกันได้ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อทักคุยได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อเจ้าของบ้านแปลงนี้ค่ะ สำหรับในวันนี้ เจ เค โน ขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดินแปลงสวยจากช่อง เจ เค โน นะคะ สวัสดีค่ะ